คลิปนี้บอกก่อนนะคะ ไม่ได้เกี่ยวกับลิเวอร์พูลค่ะ เป็นคลิปที่เกิดขึ้นจากการที่ไปสัญญากับตัวต้นเรื่องเอาไว้ ซึ่งก็คือทีมงานตัดต่อหนึ่งเดียวของยุ้ยเองนะคะ น้องเป็นแฟนบอลไก่เดือยทองท็อตแนมฮอตสเปอร์สมาแต่ไหนแต่ไรค่ะ รู้จักกันมาแบบเกือบจะ ยี่สิบ ปีละ แล้วก็เลยคุยกันว่าถ้าสเปอร์สของหนูได้แชมป์พี่จะทำตอนท็อตแนมฮอตสเปอร์สอุทิศให้ไปเลยหนึ่งคลิป แล้วมันก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้นั่นเองค่ะแต่ถ้าเกิดเราวางเรื่องของความเป็นทีมไหนออกไปเนี่ยแล้วเราดูเรื่องราวการต่อสู้ของทีมทีมหนึ่งเราต้องบอกว่ามันกลายเป็นฤดูกาลที่แบบแทบจะเป็น roller coaster ของแฟนๆท็อตแนมฮอตสเปอร์สก็ว่าได้นะคะเราต้องยอมรับเวลาไปในทัวร์นาเมนต์ไหนเนี่ยสเปอร์สไม่ได้เป็นทีมที่อยู่ในเต็งเบอร์ต้นๆกันอยู่แล้วค่ะแล้วเป็นปีที่ทีมใหญ่ๆพากันสะดุดเอาเราเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยคือในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกลิเวอร์พูลเป็นเต็งหนึ่งค่ะลิเวอร์พูลไร้พ่ายในรอบ league phase แต่ปรากฏว่าลิเวอร์พูลก็ตกรอบด้วยน้ำมือของปารีสแซงต์แชร์กแมงในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย แล้วเปแอสเชก็ไปชิงกับอินเตอร์มิลานค่ะ ทีมที่เคยถูกล้อว่าโหไม่มีถ้วย ทีมที่ไม่ได้เป็นตัวเต็งของสำนักไหน ปรากฏว่าสเปอร์สนั้นสามารถคว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในรอบ สี่สิบเอ็ด ปี แล้วก็เป็นแชมป์แรกในรอบ สิบเจ็ด ปี ถ้าเกิดเรานับทั้งหมดทั้งหมด เพราะเขายืนอยู่บนโพเดียม แล้วก็เฉลิมฉลองเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของสโมสรได้อย่างน่าชื่นชมค่ะ สิ่งหนึ่งที่ยุ้ยเห็น ยุ้ยต้องบอกทุกคนก่อนว่ายุ้ยมาดูช่วงครึ่งหลังนะคะ แล้วก็ตกใจค่ะ เพราะไม่คิดว่าสเปอร์สของแอนจ์ ปอสเตโคกลูนั้นเล่นเกมรับ ปกติเราจะคุ้นเคยกับปรัชญาที่มีชื่อว่าแอนจ์บอล ฟุตบอล pressing สูง บุกจัดๆ แล้วก็ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร อย่างที่แอนจ์ ปอสเตโคกลูเนี่ยกุนซือชาวออสเตรเลียได้สัมภาษณ์เอาไว้ว่าต่อให้เหลือแค่ ห้า คนในสนาม เราก็จะบุก แล้วจริงๆต้องยอมรับ เราเห็นที่ผ่านมาต่อให้สเปอร์จะเจ็บไปกี่ตัว มันเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะอะ ถ้าเกิดเราเห็นนะ ภาพที่ชัดเจนเลยค่ะ อย่างในเกม North London Derby ที่เจอกับ Arsenal ในเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงต้นฤดูกาลค่ะ สเปอร์ค่ะ ห้อยผู้เล่นเอาไว้ถึง เจ็ด คนด้วยกันค่ะ ในแดนของคู่แข่ง เล่นเต็มที่ สู้เต็มที่ เกมรุกแบบเต็มพิกัด ครองบอลกว่า หกสิบสามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสกว่า ยี่สิบ ครั้ง แต่สุดท้ายเกมนั้นอาร์เซนอลชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ค่ะ แต่กลับกันในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกค่ะ กลายเป็นว่านาแอนทิ้งสิ่งที่เป็น signature ของตัวเองก็คือแอนช์บอลค่ะ แล้วมาซื้อเกมรับ ยุ้ยใช้คำว่าซื้อเกมรับเลย เพราะยุ้ยแทบไม่น่าเชื่อว่า เฮ้ย นี่มันเป็นสเปอร์ที่เคยดูจริงหรือเปล่าเนี่ย จากภาพนี้ก็น่าจะเห็นชัดเจนเลยค่ะ ว่ามีผู้เล่นเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นค่ะ ที่อยู่ในแดนคู่แข่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ทุกตำแหน่งถอยลงต่ำกว่ากึ่งสนามอย่างภาพที่เราทุกคนเห็นค่ะ แล้วแนวรับเนี่ยยืนชิดเขตโทษแล้วรอรับอย่างอดทนค่ะ เกมมันไม่ได้สวยงามหรอกค่ะ แต่ มันมีทุกอย่างที่เกมนัดชิงชนะเลิศควรจะมี คือประตูเดียวเนี่ยมันมาจากจังหวะที่แบบชุลมุนวุ่นวาย บอลมันมาฉลับเข้าขาแล้วโดนแขนชนเสาหลุดเข้าประตูค่ะ เกมมันไม่ได้สวยค่ะ จังหวะการเข้าทำก็ไม่สวย จังหวะจบสกอร์ก็ไม่ได้สวยค่ะ แต่มันเพียงพอที่จะเป็นแชมป์ การถอยรับแบบเต็มรูปแบบของสเปอร์สคือถอยแนวรับตัดจังหวะด้วยการฟาวล์เคลียร์บอลแบบไม่เสี่ยงค่ะ เปลี่ยนแบรนแดนจอห์นสันออกค่ะ แล้วส่งเควินดันโซกองหลังลงมา ชนิดที่แฟนๆบอกว่าเฮ้ยนำลูกเดียวเอง แล้วแกเปลี่ยนออกเนี่ยมันจะรอดไหมเนี่ย แต่ปรากฏว่าแนวรับพวกเขาทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบน่าเหลือเชื่อฟานเดอร์เฟนสกัดบอลจากเส้นประตูลูกนี้ตำนานแน่นอนนะแล้วก็ทางวิคาริโอเองค่ะที่สถิติก่อนเกม คือไม่ได้ดีไปกว่าอังเดโอนาน่าเลยนะคะแต่เซฟลูกโหม่งของลุคชอว์นาทีที่ เก้าสิบเจ็ด ค่ะ แล้วกองกลางค่ะ อย่างอีฟบิซูมาค่ะ เบนตันกูค่ะ หรือว่าซาเองค่ะ ก็วิ่งกันแบบไม่มีหมดเพื่อปิดทางขึ้นเกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสถิติจากออปต้าบอกว่า พวกเขามีโอกาสยิงทั้งเกม สาม ครั้งค่ะ ครองบอล ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จ่ายบอลสำเร็จ หนึ่งร้อยสิบห้า ครั้งนี่คือการต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์รอบชิงแชมป์ยุโรปตั้งแต่ปี สองพันเก้า ที่ออปต้ามีการเก็บสถิติค่ะ เกมนี้ต้องยอมรับว่ามันน่าเบื่อค่ะ แต่ใครจะสนกันแล้วว่าเกมนั้นมันจะสนุกหรือมันจะน่าเบื่อ ถ้าสนุกแต่ไม่ได้แชมป์เกมเกมนั้นมันก็ไม่มีความหมายอยู่ดี แต่กลายเป็นว่าแอนจ์ ปอสเตโคกลูทิ้งสิ่งเดิมๆที่ตัวเองยึดมั่นถือมั่นเอาไว้ตลอดค่ะ สิ่งที่แฟนบอลท็อตแนมฮอตสเปอร์มักจะบอกก็เยอะว่านะแอนจ์แผนเดียว เล่นกันอยู่แผนเดียวหลับตานึกได้เลยเล่นไม่ยากหรอก การที่นะแอนจ์แผนเดียวเนี่ยตัดสินใจเล่นแบบบุกมุทะลุดุดัน และบวกกับเกมการแข่งขันโปรแกรมที่มันอัดแน่น มันก็ส่งผลต่อปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นที่แทบจะยกทีมก็ว่าได้ มันเป็นฤดูกาลที่ไม่ง่ายเลยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ค่ะ ฤดูกาลนี้เนี่ยสเปอร์สแพ้ในลีกไปถึง ยี่สิบเอ็ด นัด และอยู่อันดับ สิบเจ็ด ของตาราง ซึ่งเป็นตำแหน่งสุดท้ายในพื้นที่โซนปลอดภัย แต่เกมเกมเดียว โอ้โห มันคือลิฟต์แบบน่าเหลือเชื่อค่ะ พวกเขาคว้าถ้วยยูฟ่ายูโรปาลีกแล้วก็กลับไปสู่เวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ สูตรที่สองของนาแอนจ์ก็กดติดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ปีที่สองตอนคุมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนะคะ เขาพาทีมคว้าแชมป์เจลีก แล้วหนึ่งในนั้นมีผู้เล่นคนไทยด้วยคืออุ้มธีราทรบุญมาทัน ซึ่งเมื่อวานอุ้มก็เพิ่งชูถ้วยแชมป์กับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรอาเซียนนะคะ ปีที่สองค่ะกับเซลติกก็พาทีมคว้าทริปเปิลแชมป์และปีที่สองกับท็อตแนมฮอตสเปอร์สค่ะ ก็เป็นแชมป์ยุโรปและพาทีมกลับไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกค่ะ นี่เป็นฤดูกาลที่โอ้โห ขึ้นสุดลงสุดจริงๆสำหรับสเปอร์สนะคะ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ก็ต้องพูดถึงค่ะ เพราะเขาก็ขึ้นสุดลงสุดเหมือนกัน นั่นก็คือกัปตันทีมวัย สามสิบสอง ปีชาวเกาหลีใต้ซอนฮึงมินค่ะ ปีนี้เป็นปีที่ไม่ง่ายเลยค่ะสำหรับซอนฮึงมินนะคะ ถ้าเกิดเราดูจากสถิติในการทำประตูของซอนฮึงมินในฤดูกาลนี้นะคะ ข้อมูลเนี่ยยุ้ยไปเอามาจาก Transfer Market ค่ะ ปีนี้ซอนฮึงมินเนี่ยทำไป สิบเอ็ด ประตู สิบสอง แอสซิสต์รวมทุกรายการ และปีนี้เนี่ยสิ่งหนึ่งที่รบกวนต่อฟอร์มของซอนฮึงมินก็คือ อาการบาดเจ็บค่ะ ปีนี้ซอนฮึงมินเนี่ยมีอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจ็บ hamstring นะเจ็บกล้ามเนื้อต้นขานะคะ หรือว่าจะเป็นอาการเจ็บเท้าก็แล้วแต่ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเขาคาดการณ์กันว่าปีนี้เนี่ยซอนฮึงมินพลาดการแข่งขันไป สิบเจ็ด นัดในฤดูกาลนี้เนื่องจากอาการบาดเจ็บต่างๆที่ว่ามาโดยรวมนะคะ คืออาการเจ็บเนี่ยโอเคซอนกลับมาช่วยทีมได้ในช่วงปลายฤดูกาลถึงแม้ว่าในยูโรปาลีกนัดชิงในปีนี้เองเนี่ยก็จะไม่ได้ลงเล่นเป็นผู้เล่น สิบเอ็ด คนแรก แต่อีกหนึ่งเรื่องเลยค่ะมันคือเรื่องดราม่าซอนฮึงมินที่เป็นประเด็นใหญ่เป็นข่าวใหญ่ของเกาหลีใต้แล้วเราเชื่อกันว่านี่แหละมันน่าจะส่งผลต่อฟอร์มในสนามของซอนฮึงมินค่ะถ้าเกิดใครยังไม่รู้ยุ้ยขออนุญาตสรุปเอาไว้สั้นๆแล้วกันนะคะคือประเด็นของมันเนี่ยก็คือว่าซอนฮึงมินคบกับนางแบบคนหนึ่งในเกาหลีใต้ค่ะแล้วก็ปรากฏว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเธอบอกว่าเธอตั้งท้องแล้วก็ส่งผลตรวจแล้วก็อัลตราซาวด์ตอนนั้นน่ะเธอไม่ได้คบซอนฮึงมินคนเดียวค่ะเธอคบกับผู้ชายอีกคนหนึ่งด้วยแต่สุดท้ายแม้ไม่แน่ใจว่าเป็นลูกของใครด้วยความเป็นคนดีของเจ้าพระคุณลุนช่องก็เลยจ่ายเงินสามร้อยล้านวอนให้เธอไปทำแท้งแล้วก็ถือว่าเป็นค่าชดเชยแต่ปรากฏว่าเรื่องมันไม่จบค่ะเธอมีมีแฟนใหม่ร่วมหัวกันค่ะในการ blackmail ซอนฮึงมินค่ะมีขู่ว่าขายเรื่องนี้ให้กับสื่ออย่าง Dispatch แล้วก็แลกกับเงินเรียกซอนฮึงมินอีกเจ็ดสิบล้านวอนสุดท้ายซอนฮึงมินทนไม่ไหวแล้วมันเป็นการตัดสินใจที่ไม่ง่ายเลยของผู้ชายคนหนึ่งก็แจ้งตำรวจแล้วมันก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะแฟนเก่าของซอนฮึงมินและแฟนใหม่ของเธอถูกจับในคดีขู่กรรโชกทรัพย์แล้วกลายเป็นเรื่องใหญ่ค่ะเรื่องประเด็นต่างๆอะไรคงไม่ได้ไปแตะนะคะแต่ข่าวมันใหญ่ขนาดนี้แน่นอนมันส่งผลกระทบและมันกลายเป็นภาพที่น่าซึ้งใจโอ้โหเจ้าตัวร้องไห้เป็นเด็กเลยนะคะได้ซอยเท้าชูถ้วยแชมป์สมใจกอดกับคุณพ่อคุณแม่ที่มาดูลูกชายในสนามรวมถึงเพื่อนสนิทของเขานะคะที่เป็นนักแสดงชั้นนำของเกาหลีใต้อย่างพักซอจุนนั่นเองค่ะเป็นอีกหนึ่งฤดูกาลที่แทบไม่น่าเชื่อเลยถ้าเกิดเราดูจากบริบททั้งหมด แทบจะไม่คิดเลยเนาะว่ามันจะจบด้วยรอยยิ้มนั่นก็คือการคว้าแชมป์แรกในสีเสื้อของ Tottenham Hotspur ค่ะแต่จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่ Tottenham Hotspur นะคะมันเป็นปีที่ทีมอื่นๆก็ได้สัมผัสแชมป์ในรอบหลายสิบปีไม่ว่าจะเป็น Crystal Palace ที่ได้แชมป์ เอฟ เอ Cup ครั้งแรกในประวัติศาสตร์ค่ะหรือว่า Newcastle United คว้าแชมป์ในประเทศครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีหรือ Harry Kane ค่ะที่ได้แชมป์สโมสรใบแรกสักทีกับบาเยิร์นมิวนิกและซอนฮึงมินค่ะกับการเป็นกัปตันทีมชาวเอเชียคนแรกที่ได้ชูถ้วยแชมป์สโมสรยุโรปค่ะและไม่ว่าอินเตอร์มิลานหรือเปแอสเชในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกใครจะได้ถ้วยแชมป์ไปมันก็จะเป็นการเบรกหลังจากที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันกลายเป็นปีแทบจะผูกขาดของเรอัลมาดริดก็ว่าได้ค่ะฟุตบอลเนี่ยมันอาจไม่ได้ให้แชมป์กับทุกคนนะคะแต่อย่างน้อยที่สุดมันให้ความหวังกับทุกทีมที่กล้าสู้ค่ะถ้าเรามองในโลกของการที่มีเงินถุงเงินถังมากมายที่จะนำมาสู่โอกาสในการเสริมทีมการสร้างทีมโอกาสในการ rotation ผู้เล่นการยืนระยะที่นำมาสู่แชมป์ได้มากกว่าแต่มุมเล็กๆมุมนึงค่ะฟุตบอลมันก็ยังคงเป็นพื้นที่แห่งความหวังและเรื่องราวเหล่านี้ มันก็ยังทำให้เราได้ใจฟูและเชื่อมั่นกับมันอยู่เสมอนะคะ ประมาณนี้แสดงความดีด้วยกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ด้วยนะคะ เชลซีบอกว่าเอาแล้ว ฉันต้องไปหาปีกไหมเนี่ย เพราะส่วนใหญ่เป็นปีกของสัตว์ปีกหมดเลย ไม่แน่ใจว่าปีกยังพอมีขายหรือเปล่านะคะ แต่เอาเป็นว่านี่เป็นเรื่องของทีมอื่นเนาะที่ยุ้ยไม่เคยทำในรูปแบบลักษณะนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดแฟนบอลทีมอื่นทราบมาว่ายังมีหลายๆคนติดตามกันอยู่นะคะ อยากให้ทำเรื่องไหนลองส่งเข้ามานะคะ เดี๋ยวมีโอกาส แล้วถ้าเกิดทำได้เดี๋ยวจะจัดให้เลยค่ะ